สวัสดีครับบ้าวเบียวฮอตแซ่บนะครับ พี่น้องวันนี้บ้าวเบียวกะสิมากินข้าวกินน้ำน้ำพี่สาวเสริมนี่แหละครับน้ำพ่อน้ำแม่อยู่ให้อยู่นาพี่น้องครับ
จ้า มาซุ้มเขาจ้ามาซุ้มเขากับพี่สาวเฉิมจ้ามื้อนี้
มาส่งข้าวนี่ครับ ครับ บ้าวเบียวก็เลยเฮ็ดเมนูนะครับ มาเสริมพี่สาวเสริมนะครับ มีเมนูหนึ่งไก่ครับพี่น้องนี่ครับหนึ่งไก่เนาะครับ พี่น้องแล้วก็มี
ลวกปลาหมึกจ้ะ
ลวกปลาหมึกครับนี่ครับ
แจ่วส้มนะจ้ะ
เจ้าสมครับพี่น้อง
รสเด็ดเผ็ดๆเลยจ้ะ
ครับ
มาจ้าวันนี้พี่น้อง
ครับมาแซ่บๆกันเนาะครับ พี่น้อง
จ้ามากินข้าวน้ำกันจ้า
ขอน้ำพรน้ำแม่นะครับ
มาจ้ามื้อนี้โอ้พี่สาวเฉิมได้ยังกินมื้อนี้
สวัสดีค่ะ พี่น้องเมื่อนี้นะคะน้องสายสิมากินข้าวกินน้ำนะมึงดูค่ะเพิ่นได้แนวอยู่เนื้อกินมา
นี่ครับ
เนี่ยเพิ่นลองมึงดูค่ะ
มาเสริมนะครับพี่น้อง
หนึ่งไก
มาเสริม
อ่ะตั้ง่น้ำกันเลย
จ้ะ
หนึ่งไก
เนาะครับ พี่น้อง
่
อืมตั้งกลางเลยนะครับอ่ะ
หนึ่งไก่ลวกปลาหมึกขอังมักพ่อเป็น
คร บ
ลวกปลาหมึก
บ้าง
ลวกปลาหมึกลวกปลาหมึกกันของมักพ่อได้ครับนี่คร
จ้ะ กระแจ่วส้ม
พูดหนังมึงดูเนี้ยกินเฮามือนี่พี่น้อง
ับ โอ
มีลวกปลาหมึก้เบ้าเวียวเฮ็ดมากับอันหนึ่งไก่แล้วก็เจียวสมหน่อยรสแซ่บนี่สะทอดซี่โครงหมูเนาะค่ะเป็นเมนูทอดแล้วก็สมผักปลาทอดอีกโอ้มันมากวงให้เนาะอ่ะเฮาไว้นี่ละจะน้อยเฮาค่อย
อ่ะครับ อื ม อ่ะตั้งกลางนี่กันเลย
ใส่กันเอาค่ะเดี๋ยวอยู่เนื้อกินมึงดูค่ะถามมากินข้าวน้ำกันเนาะ
ให้กินหลายๆจ้ะ
ครับแซ่บๆกันนะครับ
ค่ะ
พี่น้อง
มาเด้อค่ะมาเดี๋ยวพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ
มาได้ครับสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีต้องสาวเสริมแล้วก็ต้องเบ้าเวียวพาแสบน้ำ
ครับ
จ้า
เด้อค่ะ พี่
สวัสดี
มาแล้ว
น้อง
ซองพี่สาวเสริมน้ำนะครับพี่น้อง
จ้ากินข้าวโอ้แนวกินหลายแบบมื้อนี้
น้องซ้ายกับบางมือกับห้างหายไปแน่กับเพิ่นยากนะค่ะ บางชื่อกับน้องสะใภ้เพิ่นกับพาลูกหาหยังไปนะคะเพิ่นก็เลยบ่รู้ว่าอันติดตามคอนเทนต์อีหยังบางมือกับอัน
ดีครับลูกสาวสั่งครับ
พอละ
นั้นแน่ก็เลยนี่ล่ะค่ะ
นี่ครับพี่น้องข้าวเหนียว
มีโอกาส
ลูกก็
ฮ้อนๆครับ
กำลังยากจ้ะอินช้อนก็กำลังเปลี่ยนพี่น้อง
มีโอกาสมากินข้าวกินน้ำน้ำกันก็เลยทายพี่น้องเบิ่งน้ำกันและค่ะนี่ล่ะความอบอุ่นของครอบครัวค่ะ
กินข้าวไหม ข้าวไหมครับ
ในสิมีซ่องตู้สีย้ายหูไปอีกกับคือเก่านั่นแหละพี่น้องจะอยู่น้ำกันคือเก่าค่ะ
จ้า
มาได้ครับพี่น้องมาได้
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหลายซ่องค่ะ
ครับพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆเหมือนนะครับ
มาค่ะถ้าเสริมกัน
พี่น้อง
ขาดตำบักหุ่งไปหลายมือแล้วเนาะพี่น้องโอ๊ยออกก่อน
อืมให้เช้าดีกัน
อืม มาเลยจ้า
ให้เสาดีๆก่อนค่ะ
แซ่บมาครับขออีกไกลนะครับ พี่น้อง
เจ้าสมถึงมันอ่ะ
แซ่บครับ
อืม
เอาหมูไหมครับ
อืม
อืม
อืมคุณแก้วมา
สงสัยจะอยากนอน
กินตั้งกลางแล้วนะตั้งเงินเนาะ
อืม
อืม
อืมกินเข้ามาเลย
มาเลยจ้า
จ้าน้องกินได้หลายมัน
อืมสมพักอ่ะ อืม
ลองชิมดูอ่ะ
สมพักเขาเสริมแซ่บอ่ะ
ผมเราเราเสริมนะครับนี่
โอ้เป็นพันเองนี่น่ะ
เดี๋ยวเราค่อยแดนกันนะ ซิ่งเลยนะกันแล้ว
อืม
อยากซิ่งแล้วค่ะ ซิ่งกับลุงบ่ำลุงบ่ำเพิ่นตีให้ขาพังหนาเนาะ
พี่เด็ดบ่เนี่ยเขาหากินยาก
เพิ่นกำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ยเครื่องนั้น
เราเปลี่ยนจ้ะ
อืม อะไรครับพี่น้องได้ครับ
กำลังเป็นเบา
ถึงโรงเรียนกับบ่ค่อยได้ไปนะพี่น้องสถานการณ์โควิดเด้
อืม อืม
ไม่ไม่ไปโรงเรียน
หรือว่าเขาสู้หมดวัยรุ่นบ่เนี่ยเนาะ
อืม
อืม
น้องฉันบ่แม่นน้องฉันผู้เก่าล่ะ
ช่วงกำลังขา
หมดไปรุ่นอีหลีล่ะ
หมดวัยรุ่น
เอาแล้วได้ทอดปลาจนหมดปะไม่ได้ทอดหมดด้วยนะ
อืมครับพี่น้อง
บอกคำมาเหมือนเอาไปไว้เลยไว้แล้วบอกแม่
อืมต้องเจ้ากะปิ
อืม
เนาะ
ทูบแปะแกงสันแซ่บให้เนาะ
อืม
น้ำมันยังถือครับ
แกงหน่อย
อืม
น้ำใหม่หยังบ้าเบียวหุ่นจักบ้า
น้ำมันอะไรบ้าง
อ้อ
ๆมันไฟมันคนตกลงนะ
เหนื่อยไรพี่น้องมาเด้อพี่น้อง
เพราะมันจะลูกก็บอก
ผมพักสะสมแซ่บๆพี่น้อง
ฮะ
มันจะลูกก็บอกคนไรละ
น้ำใหม่อะไรบ่
น้อยลูกว่า
อืมอืมครับพี่น้อง
คืออะไรยังบ่ฝันนี่เอาไปอยากแต่งพี่น้องเบิ่งหน่อยง่ายง่าย
นี่ใส่ลูกโดดเป็นลูกเลยครับพี่น้องสมัครอีสาวเสริมสุดยอดครับแซ่บ
อืมยังมันนี่เด้ออังนั้นบ่มีคนอยู่น่ะ
อืมได้
อืม
นี่ครับใส่สิเลยนะครับพี่น้อง
มันจะกิน
พริกพร้อมนะครับ
มันจะกินได้บ่เหลือ
อืม
ฟังครับมาหาปูนะครับ
ผักวาซาบิแล้วน่ะ
อืมขั้นมื้อนั้นน่ะโอ้
ตอนหาปูนะครับ
แต่ว่าแบบเป็นสมมันน่ะบ่มีเหลือเหลือน่ะ
อืมว่าแซ่บ
อืมมันแซ่บ
ผสมมาแซ่บ
วันแมนวันแบบใส่แบบเลย
โอ้
ประกันหินใส่
เอาเดี๋ยวรู้เรื่องกันไหมครับพี่น้องพี่เด็ดทอดสิครับ
มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
ครับมาทำกันครับ
อืมน้องกินอะไรแต่ก็กินนี่หยัง
อืม
อืมจริงครับ
อืม
อนุมานเขา
กระดุมเสื้อแม่ขาดนะ
อนุมานเขาสิงละ
อืม
เขาไล่เหมือนพี่น้อง
มามามาก่อนมาฮะ
มันมีความหนาห้อมตาพี่น้อง
ก่อนมา
เวลากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันซ้อมเบื้องหน้าพ่อกับแม่แล้วค่ะกสิเบิกบานไปอีกแบบหนึงอีก
เขาไล่พี่น้อง
มีเขาไล่เขา
อืมอันหอดมืออื่นอย่างอย่างจมพวก
หนึ่งสามเป็นสองเป็นสามเป็น
สองคืนสามคืนนี่
ใจดี
ทำเป็นน้ำห่อน
อยู่เกาหลีเขาเจ้าก็กินดีนี่เนาะไอ้สมผักน่ะผักหลายๆอย่างนะเพิ่นเอามาให้เป็นสมผัก เป็นผักดองผักหยังไปนึง
อย่าทำเลยอย่าทำ อย่าทำแม่เจ็บ
นี่ครับคนไทยเฮาก็เฮ็ด
เนี่ยเดี๋ยวถ้าพักอันนี้ยังว่าสิเฮ็ดสมร้องเบิ่งว่า
กินแซ่บเหมือนกันครับพี่น้อง
ให้มันดม
สั่นยังไม่ได้ร้อง
เอานะ
อืมครับครับนี่
กิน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 
อืม
มันก็คือกินเขา
เริ่มคุ้นแล้วพี่น้อง
อืม
มันจะเริ่มง่วงแล้วพี่น้อง
เออแซ่บ
เอาเป็นตาพี่เชิมมันอ่ะ
อืม
ปลาหมอ
ปลามอง
คือไก่เป็นหยังล่ะนะหูดำมึงมันจะทั้งไก่ทั้งหมูทั้งปลาหมึก
มีครบ
อืม
เมื่อ
อืม
อืมมันก็ขาดอย่างหนึงขาดไข่
อืมคันมีไก่กับไข่นั่นเราแทนกันได้เยอะ
ใคร ใครกินไปแล้วกินของร้านไปแล้ว
เออ มีอยู่ที่หลังมือกันเลย
ถึงชั้นใส่ไปซี่หน่วยซี่ฟองไข่
บ้าใจไม่เห่าซื้อไม่เห่ากินปลาหมึกอืมเรื่องแซ่บๆ
แซ่บครับสมพักนะครับ
มื่อนี้ไม่ได้อาคลิปคลิปอยุอันนี้อยู่นักกินแบบพี่น้องติดชมนะค่ะว่าแล้วจะมึงกินข้าว
ความอยากของพี่น้อง
ภาพแรก
เนื้อขายมัน
หึ
ไปดีขึ้นไป
สื่อบ้ากันเมน
เออ
แซ่บสุดๆปะ
แซ่บ
ตรงแมคโครจ้ะ
อืม
ตรงเบ้าเบี้ยว
เดี๋ยวตีแบนให้
อืมตอนขั้นนี่ขึ้นตาขึ้นดัง พันน่ะ
กินน่ะน่ะ
อืม
เราขันมาแทบแบบ
อันมันอะไรมันแซ่บ
เพราะแม่นั่นลูกค้าถามซื้อไหมเหรอ
อืมมันขับขึ้นใจหลายเจ้าเลยนะมีสมภายอีกบ้างมีสมภายบ้าง
ไปขายของเดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อยมั้งมันก็มวนมาเหรอ
มาแล้วจ้า
อืม เมื่อหนาเราบอกแต่ขายของนั้นอยู่
อืมน้ำในน้ำมีน้ำกับมีเสียงกันดนตรีแล้วนะ
มาล้ำเหรอ
อืมมาแล้วนะ
มาล้ำขึ้นห้าง
มื้อแรงกันมื้อแรงทั้งนกฮุ
มือแรกนะครับ
คนลงมา
เป็นแห่งมาอยู่ประมาณสองเดือนเนาะพี่น้องสองสามเดือนนำของมามือแรกน่ะว้าวบ่ได้นอน
เสียวสะเลยเหรอ
มวน
อืม
ไม่ยังกับซ้ำต้นน้ำนะมันปะ
นั่น
ไม่บังอ่ะ
ต้นน้ำ
น้ำแรกคิ้วแรก
ห่าวปัญญังมันมาล้ำ
น้ำมันแล้ว
เพิ่นไปอยู่แต่ละเฮ้ยแห่งในหูบ่
อืมแล้วเพิ่นก็อยู่ในหู
อ่ะ
แล้วก็อยู่สวนผักน้ำก้อนขี้ไถเนี่ย
เขาอยากกินให้กันน่ะพูดเอาอ่ะ
พูดเอาละ
นี่กินสมัยกินง่ายเลยง่ายไปเต้นน้ำขนาดได้เลย
อ่าปีที่แรกไม่ได้ใจแก่พี่น้องบ้าง
สองปีแล้ว
มันทายทำยากค่ะ
นี่เดี๋ยว
ตายแล้ว
จ้าแซ่บๆอืมเอาน้ำมากินบอก
ได้เราเสนออันนั้นกึ่งเด้อค่ะไต่เขียดกึ่ง
อืมหนึ่งไก่บะเบลแซ่บพี่น้อง
เปื่อยดีดีเนาะ
เด้อจ้า
อืม
อืม
ครับพี่น้อง
เอากินเลย
แซ่บๆกันเนาะครับ
อยากนอน
เจ็บสุดๆครอบครัวอิ่มท้องแต่มันมีความสุขกันทุกคนแล้วเนาะพี่น้อง
ครับ
อีกของมันค่ะ
เรากินกันแซ่บบรรยากาศกันดีครับพี่น้อง
หลานประมาณนี่เป็นบรรยากาศเลยเหรอ
เกลียด
อดเมื่อไหร่นี่พี่น้อง
เกลียดจ้ะ
บัดหมาโพดกับ
เอาว่า หลานบนหมาบนเกิดทรงมีความสุขบัดย้ำบัดป้ากับอันย่ากับปู่บนอยุตนีกับลุงบนซีคนเนี่ยค่ะ อันเด็กน้อยเด็กอันนี้บ่มากันคิดฮอดเขา โทรหากันอยู่เรื่อย
บ่มาก็เงียบจ้ะหมาแล้วก็เสียงดังโพดไป
ดักเลยเฮ้ยนอนอันนั้น
แซ่บครับพี่น้อง
พอถือให้ยาเพิ่นไม่อยากหรอก
อืม
อยากให้เห็นช้อนอยู่เนาะ
ขอทิปหนึงครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
อันนั้นก็แซ่บปะ
แซ่บซี่โครงก็แซ่บ
มื้อนี้เด็กน้อยกินซี่โครงแข่งกันนะพี่น้องซี่โครงบ่แม่นน้อยๆค่ะ
ตัวจาน
อ้วนนำเลย
ต้องเป็นคนต้องเป็นตัวที่ถึงแข่งกันนั่น
ซิมแล้วบอกกุนเชียงนี่นะแซ่บๆ
อืมเอาเห็นไหม
ลองชิมนะ
นี่มันส่งมาให้
อืมจับจ้ะ
เบิดละสับ
ปล่อยมาเลย
เบิดแล้วครับแซ่บเดี๋ยวเป็นแซ่บ
เนี่ยซิมเนี่ยกุนเชียงแบบใส่กล่องนะ
อืม
จะเสริมเป็นยังไงควบคุมอาหารในบ้าน
รสจัด
รสจัดอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าบางอย่างก็ลอยกินเนี่ยกับบ่แต่ว่าบ่มีบกพริก
บังมันจะบอกว่าที่ทอดกุนเชียงไม่ทอดตั้งไหน
ก่อนเลย
ไปเลย
เขาบอกว่าต้องให้น้ำมัน
แล้ว
เอาลงกระทะเลยที่ทอดกุนเชียงอืม
อืม สุดไหมบัง
อืมมันเห็นมันก็ได้ทอดกุนเชียงอ่ะ
อืม
กระทะเขาดีป่ะล่ะ
บ่เกี่ยวดีบ่ดีบ่เกี่ยวว่ามันในกุนเชียงมันมีน้ำมันนะ
บ่ติดเนาะ
ลองมึงเนาะอ่า
หนาแล้วมึงครับแซ่บ
อืม
เออเนี่ย
มาครับพี่น้อง
อันนี้ก็เบิร์ดครับพี่น้อง
เน้นๆเลยครับพี่น้องเน้นๆ
เอาติ๊
นี่เด้
เลยครับ
บสวดติ๊บมาเนี่ย
พวกเนี้ยมีแต่เนื้อแซ่บๆเนาะ
อืม
อืม
เห็นนอนนางดีมีนอนหนึ่ง
หรือคุณพ่อไปมาเบิร์ดยกเลย
ผู้ปอกเสียงไว้น่ะ
หืม
ผู้ปอกเสียงไว้
ผู้ปอกจะรู้ดี ผู้ปอกแล้วกับผู้หาพร้อม
ใช่ปะ
เอาไป
แซ่บอ่ะ
อ๋อ
อืมเอาล่ะ
อืมเสียงไม่ยิ้มนะเบ็ด
อืมเป็นเสียง
อ๋อ
อืมอืมน้ำมาแล้ว
อืม
ปลาแห้ง
แซ่บครับพี่น้อง
เพราะว่ากันนั่นก่อน
อืมจะต้องอย่างนะครับพี่น้อง
หากุนเชียงเลือดลอดลงไปได้ไงน่ะปลาแห้งยุ่งเพิ่งมากินมาปลาแห้ง
อืมทางลมยังเลย
มีอยู่คนนึงอะ
โอ้ยวะ
อืมมันจะน่าแซ่บครับพี่น้อง
แกงว่าบาท
อืมเอามาชิมมาหน่อยเอาแต่มาชิมมา
อืมแต่ง่ายแต่ง่ายก็ไม่หมดแกงเทา
หน่วยใหญ่ใหญ่เนาะอยากให้พี่น้องเห็น
ก็ไม่หมดแกงอ่อนเนี่ย
อืมก้อนมันยัง
อ่อนแล้วก็กรอบครับ
อืม
อืม
นุ่มจ้ะ
สองอันอืมยังเม็ดกันเลยมันยังอ่อนๆอยู่เอามาให้เหรอ
ไปยังไงนุ่ม
พันอย่างนี้เนาะเป็นแบบนั่นนะ
เอาเหรอเอามาจ้ะ
ไปซื้อมากันด้วยหน่อยๆ
อืม
พันละเอียด พอซื้อน้ำมันส่ง
น่ะ
มันจะตัวมัน
ตามหน่วยฟ้าบาทตามหน่วยสิบบาทสิบบาท
อืม
ผัดใส่ไข่มันแซ่บเนาะเนาะ
อืม
แซ่บโอ้
เนาะว่าเวลากระเดือผัดปักแตงใส่ไข่ไม่ได้กินโดนเลยนะพี่น้อง
อ่าเดี๋ยว
แซ่บ
เมนูอะเมนูประจำประถมตัวน่ะ
อืม
เขาเว้น
อืม
อืม
เว้นไปเว้นมัน
จางใส่ไข่
อืมเว้นยัง
แต่ว่าแซ่บไปเลย
อืม
ไปให้กินเขาหลายๆ
อืม
จะมีเว้นเนี่ยเว้นให้ได้กิน
เว้นแหละ
จันทร์ถึงศุกร์น่ะ
ทหารทหาร
บ่
อะไร
ประถม
เอามา
อืม
ว่าฉันเคยจะเข้าค่ายเหรอเข้าค่ายลูกเสือ
บ่เนี่ย อยู่โรงเรียนประถมนี่โรงเรียนนี่เขาจะให้เป็นเว้นจันทร์ถึงศุกร์
อืม
อืมเอามาหลังๆเอาไปพูดถึงหลังอืม
อันเว้นจันทร์เนี่ยผัดหมูแกงแล้ว
เอาว่า
เนาะ
ขันอัน
บ่กิน
แล้วมือเพิ่นเบื่อก็
โอ้แสดงว่าโรงเรียนทางหันยังไงนั่นเรื่องบ้านบ้านมีแม่ครัวป่ะไม่กินอ่ะ
มัน มันมีมีความเป็นครู
แล้วนักเรียนเฮ็ดเอง
นะไปช่วยครู
ก้อนอาจีกับพากันกินพี่น้องไปยาเฮ็ดอันแซนด์วิช แซนด์วิชบ่มีอย่างดอกค่ะซื้อขนมปังมาทานนมมะลิอันนะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็มาขายแซนด์วิชตัดให้กินพากันอิ่มแน่บัด
อืมให้อีเมียนี่ครับพี่น้อง
นี่จ้ะ ก้อนอาชีพซิมผลิตภัณฑ์เจ้าของจนอิ่ม
ฮะ จนอิ่ม
ต้องผ่านอย.กันนะพี่น้องนะปลาแห้งเขานะ
ปลาแห้งลืมแล้วติ้มอีกจริง
ซิมแล้วซิมอีกฮะ
ยุงกัดเนี่ย
ยังไง
ยุงไหล
ยังกัดเอาห้องน้องไว้เอา
ยุ่งหลาย
พี่น้อง
เอาห้องรองไว้
แซ่บครับครับ
ถ้ามีน้ำยุ่งหลายแล้ว
เขาใกล้มืดปิ๊บอ่ะ
อืม
อ๋อเหรอก็กิน
อันนั้นเบิดไว้ใกล้ไอ้นี่เบิด
มาแบบว่าละครับ
เขาก็อ้อนดี
อืม
เอาเลยจอย
มาติดนี่น้องเลยนะน้องเลย
นะจะรับไปแล้วผู้ลางคน
อิ่มแล้วล่ะบัดนี้พี่น้อง
แซ่บครับ
คลิปนี้เนาะค่ะซึ่งก็จะขอฝากไว้เท่านี้แหละเด้อค่ะ ไอ้รวมถึงช่องพี่ไอ้น้องไต้บอมเนาะค่ะช่องบ้าวเบี้ยวพาแซ่บกะสิเอาไว้
ครับ
จ้า
ซ้ำนี้แหละเด้อค่ะพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันมื้อนี้กับครอบครัวเนี่ยแหละค่ะ
จ้า
กะส่วนหลายก็ได้มาทุกมื้ออยู่ค่ะบางมื้อน้องสายเพิ่นก็บ่ได้อัดอีหยังนำกันอะฝ่ายเพิ่นเมื่อลูกหลานอยากนอนก่อนก็ได้เมื่อก่อนบางมื้อค่ะ
ครับ
แต่ว่าออกมาเล่นออกมาหยังมาเฮ็ดงานนำกันทุกมื้อเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะทั้งเพราะว่าจะเป็นช่องบ้าวเบี้ยวกับช่อง
แต่ก็มาหากันตลอด
ครับฝากไว้น้ำด้วยนะครับพี่
สาวเสริมเด้อค่ะ
จ้า
น้อง
คลิปนี้ก็จะเอาไว้ซ้ำนี้แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ